อัปเดตนะครับ รถหมดสัญญาเช่าวันนี้อยู่กับ Toyota Hilux Revo นะครับ Standard Cab 2.4 NT ขับเคลื่อน2ล้อเกียร์ธรรมดานะครับ มีโครงหลังคาอลูมิเนียมพร้อมผ้าใบนะครับ คันนี้ 9088 นะครับ จดทะเบียนเดือน 8 2021 นะครับสำหรับ Toyota Hilux Revo Standard Cab 2.4 NT ขับเคลื่อน2ล้อเกียร์ธรรมดานะครับ อันนี้ คันนี้ครับเลขไมล์ 43,000 กิโลนะครับสำหรับ 9088 นะครับ วิ่งไป 43,000 กิโล ถ้าพูดในด้านของเครื่องยนต์นี่ เหมือนรถใช้ปีเดียวนะครับ ราคาพิเศษกันไปเลยนะครับ 382,000 ครับ ประหยัดไปเป็นแสนแสนนะครับ กว่าออกใหม่ ประหยัดไปเป็นแสนแสนนะครับสำหรับ Toyota Hilux Revo Standard Cab 2.4 Entry ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ จดทะเบียนเดือน 8 2021 วิ่งไป 43,000 กิโลนะครับ ราคา 382,000 ฟรีแวตไม่มีบวกเพิ่มนะครับ สนใจ ทัก ID นะครับ @dautocar หรือ @dautocar นะครับ จะโทรก็โทร 063-174-1454 นะครับ ก็ใครสนใจรีบทักมาคอมเมนต์มานะครับ เราตอบกลับทุกคอมเมนต์นะครับ